ทรัมป์บอกให้จบโดยเร็ว อิสราเอลจะชิงโจมตีก่อนโครงการนิวเคลียร์อิหร่าน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อนะครับมาอัปเดตสถานการณ์สงครามในตะวันออกกลางนะครับท่านผู้ฟังครับตอนนี้ต้องยอมรับกันแล้วนะครับว่าการมาของทรัมป์นั้นทำให้สถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆนั้นมันคึกคักขึ้นมาทันตาเห็นแม้ว่าตอนนี้ทรัมป์เพิ่งจะได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีนะครับยังไม่ได้เข้าสาบานตนเข้ารับตำแหน่งซึ่งมีการคาดหมายกันนะครับว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี่แหละครับจะเป็นวันที่ทรัมป์นะครับเข้ารับสาบานตนเข้าเป็นรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สิบเจ็ด ของอเมริกาต่อไปซึ่งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับความเคลื่อนไหวของอเมริกาโดยเฉพาะรัฐบาลของทรัมป์นี่แหละครับมันก็จะอยู่ในความสนใจขณะเดียวกันสูญญากาศที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่มีการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากรัฐบาลไบเดนมาสู่รัฐบาลของทรัมป์นี่แหละครับมันก็อาจจะทำให้เห็นสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเหมือนกันท่านผู้ฟังครับ ความเคลื่อนไหวสำคัญของทรัมป์ที่เกี่ยวข้องกับตะวันออกกลางที่จากการจะเราจะที่จะเราจะมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ดูเหมือนว่าทรัมป์นี่แหละครับเคยประกาศเอาไว้แล้วนะครับว่าต้องการให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางนั้นจบโดยเร็วที่สุดต่อจากสถานการณ์ทางฝั่งรัสเซียยูเครนหลังจากที่ถ้าเผื่อสถานการณ์ที่ รัสเซียกับยูเครนมันจบลงนะครับสถานการณ์ของตะวันออกกลางนี่แหละครับมันอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทรัมป์นั้น ดูเหมือนว่าต้องการให้สถานการณ์ในภูมิภาคแถบนี้จบลงโดยเร็วที่สุดก่อนที่จะเน้นไปที่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะที่จีนเพราะว่าจีนนั้นถือว่าเป็น ศัตรูอันดับหนึ่งของทรัมป์เพราะว่าการมาของทรัมป์ตั้งแต่ช่วงรัฐบาลครั้งก่อนของทรัมป์ทรัมป์เองก็ทำให้จีนนี่แหละครับประสบปัญหามากมายผลกระทบที่เกิดขึ้นจากวิกฤตการณ์ที่ทรัมป์นำเสนอให้กับจีนนี่แหละครับปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าผลกระทบนั้นมันยังไม่จางหายไปสี่ปีผ่านไปนี่แหละครับดูเหมือนว่าผลกระทบที่เกิดจากนโยบายของทรัมป์ที่มันไปกระทบของจีนนั้นมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันแต่ผู้ฟังคลิปนี้เราจะมี พูดถึงกรณีของ สงครามอิหร่านกับอิสราเอลซึ่งทรัมป์นั้นก็ต้องการให้สงครามในภูมิภาคแถบนี้มันสิ้นสุดโดยไวเพราะนั้นก่อนหน้านี้ทรัมป์เคยพูดไว้เสมอนะครับว่าถ้าเผื่อทรัมป์เป็นอิสราเอลนั้นเขาบอกว่าเขาจะจัดการโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านอันดับแรกแล้วค่อยมาเจรจาภายหลังนั่นก็แสดงให้เห็นนะครับว่า อิสราเอลนั้นก็อาจจะต้องปฏิบัติการตามความคิดของทรัมป์นี่แหละครับเพราะว่าทรัมป์กับเนทันยาฮูนั้นดูเหมือนว่ามีความสนิทชิดเชื้อกันและการที่การมาของทรัมป์ครั้งนี้นี่แหละครับมันก็จะทำให้เนทันยาฮูนั้นกลายเป็นพยัคฆ์ติดปีกมากขึ้นก่อนหน้านี้นี่นะครับรัฐบาลเนทันยาฮูนั้นกับไบเดนนั้นอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่จากการที่วิธีการ ของไบเดนนี่แหละครับกับของเนทันยาฮูนั้นมันจะแตกต่างกันในเรื่องของการรุนแรงเพราะนั้นการมาของทรัมป์นี่แหละครับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงแน่นอนก็คือในเรื่องของความรุนแรงจากการโจมตีที่ก่อนหน้านี้นี่นะครับ รัฐบาลทรัมป์นั้นดูเหมือนว่าปฏิบัติการนั้นค่อยๆเบาๆนะครับไม่มีความรุนแรงไม่มีความเด็ดขาดซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับทางฝั่งของรัฐบาลทรัมป์กับเนทันยาฮูการที่เนทันยาฮูมีการไล่ออกรัฐมนตรีกลาโหมในขณะที่การเลือกตั้งของอเมริกายังไม่จบซึ่งดูเหมือนว่าแนวโน้มที่ทรัมป์จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่เนทันยาฮูตัดสินใจไล่ออกรัฐมนตรีกลาโหมโยฮับกันลันซึ่งดูเหมือนว่าโยฮับกันลันนี่แหละครับจะมีความสนิทสนมและนโยบายของไบเดนนั้นจะถูกโยฮับกันลันนั้นนำมาปฏิบัติซึ่งมันก็จะไม่ตรงหรือว่าไม่สอดคล้องกับนโยบายของเนทันยาฮูแต่ที่เนทันยาฮูกล้ำกลืนฝืนทนมา จากช่วงสงครามที่มันเกิดขึ้นนั้นก็เพราะว่า เนทันยาฮูนั้นเคยต้องการจะปลดโยฮับกาลันมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ดูเหมือนว่ากระแสต่อต้านที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันทำให้เขานั้นต้องยุติยกเลิกการไล่ออกในครั้งนั้นแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่การมาของทรัมป์นี่แหละครับมันกลายเป็นสิ่งที่เนทันยาฮูมีความมั่นใจในการตัดสินใจไล่ออกโยฮับกาลันท่านผู้ฟังครับแนวทางการยุติสงครามของอิสราเอลอิหร่านนั้นของทรัมป์นั้นเขาบอกว่าต้องการให้สงครามจบโดยเร็วที่สุดทรัมป์เคยบอกเอาไว้นะครับว่าจะจัดการเรื่องโครงการนิวเคลียร์อันดับแรกเพราะฉะนั้นการที่ไบเดนไม่ยอมหรือว่าไม่พยายามที่จัดการโครงการนิวเคลียร์รวมถึงการประนีประนอมให้กับอิหร่านเนี่ยแหละครับซึ่งมันก็ถูกทางฝั่งของอดีตทูตอเมริกาที่ เคยเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าทำงานร่วมกับทรัมป์มาก่อนเขากล่าวว่าทรัมป์มีเป้าหมายที่จะทำให้อิหร่านอ่อนแอลง ข้อตกลงแห่งทศวรรษน่าจะกลับมาอยู่ในการเจรจาอีกครั้งเขายังกล่าวอีกนะครับว่ารัฐบาลของไบเดนนั้นเอาอกเอาใจและก็อำนวยความสะดวกอิหร่านมากเกินไปจนทำให้เกิดความล้มเหลวในการยับยั้งนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ ไบเดนนี่นะครับไม่อนุญาตให้อิสราเอลโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนั่นก็เลยกลายเป็นว่าอิสราเอลนั้นก็เลยต้องโจมตี เล็กๆน้อยๆเหมือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่ง มันก็จะตรงกันข้ามกับความต้องการของเนทันยาฮูจากการที่ไบเดนขอร้องไม่ให้โจมตีโครงการนิวเคลียร์รวมถึงโครงสร้างพลังงานของ อิหร่านแต่สถานการณ์การที่ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปนี่แหละครับมันเลยให้การตัดสินใจที่อยู่ในส่วนลึกจิตใจของเนทันยาฮูนั้นมันสว่างไสวมากขึ้นในการที่จะปฏิบัติการท่านผู้ฟังครับมันก็เลยสอดคล้องกับการที่ทรัมป์นี่แหละครับจะให้ปฏิบัติการในเรื่องของการจัดการโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านนั่นแหละครับเพราะถือว่าโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นถือว่าเป็นภัยคุกคามมากที่สุดถ้าเผื่ออิสราเอลสามารถจัดการโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้ภัยคุกคามของอิหร่านนี่แหละครับจากอิหร่านนะครับมันก็จะลดหายไปไม่เป็นภัยคุกคามกับอิสราเอลอย่างน้อยๆก็เป็นสิบปีขึ้นไปกว่าที่อิหร่านจะตั้งไข่และก็นับหนึ่งโครงการนิวเคลียร์ต่อไปการที่จะไปจัดการโครงการนิวเคลียร์รวมถึงไปกำจัดในเรื่องของกำจัดในเรื่องของการค้าขายหรือว่าการคว่ำบาตรอย่างหนักต่ออิหร่านต่อไปนี่แหละครับมันจะทำให้อิหร่านนั้นต้องประสบกับภาวะเศรษฐกิจที่มันอาจจะรุนแรงมากขึ้นเมื่ออิหร่านนะครับไม่มีความพร้อมเรื่องนิวเคลียร์ไม่มีเงินจากการขายน้ำมันที่ไม่มากพอที่จะไปสนับสนุนกลุ่มนักรบต่างๆเพราะนั้นการจัดการต่อไปของเหตุการณ์กลุ่มนักรบต่างๆที่อยู่ในแถบนี้อเมริกาบอกว่าก็จะเป็นหน้าที่ของอิสราเอลอย่างเดียวที่อเมริกานั้นก็จะไม่มาเกี่ยวข้องเพราะนั้นการที่ถ้าจะจำกัดความสามารถในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์รวมถึงการ กำจัดจำกัดเรื่องปริมาณเงินของอิหร่านนี่แหละครับที่จะไม่ไม่สามารถส่งไปให้นักรบต่างๆมันก็จะทำให้นักรบต่างๆเหล่านี้ถึงจะเก่งกาจ ขนาดไหนอย่างฮิสบอลเลาะห์นี่แหละครับถ้าเผื่อไม่มีการสนับสนุนจากอิหร่านไม่มีเงินไม่มีอาวุธจากอิหร่านนี่แหละครับมันก็จะทำให้กลุ่มนักรบต่างๆเหล่านี้นะครับค่อยๆลดบทบาทไปสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการโจมตีของอิสราเอลครั้งก่อนนั่นก็คือแม้ว่าทรัมป์จะให้โจมตีแบบเบาๆไม่ให้ไปทำลายในเรื่องของโครงสร้างพลังงานแต่ดูเหมือนว่าการที่อิสราเอลโจมตีครั้งนั้นนี่แหละครับความเสียหายหนักสุดที่เกี่ยวกับโครงสร้างการทหารก็คือการไปจำกัดจำกัดในเรื่องของโรงงานผลิตอาวุธรวมถึงโรงงานผสมเชื้อเพลิงแข็งซึ่งถือว่าเป็นอาวุธสำคัญของอิหร่านเพราะฉะนั้นการที่เครื่องผสมอาวุธต่างๆรวมถึงโรงงานมันถูกทำลายไปนี่แหละครับ มันจะไปจำกัดความสามารถของอิหร่านในการที่จะผลิตผลิตอาวุธและก็รวมถึงการที่จะใช้อาวุธที่ผลิตมาไปโจมตีหรือว่าไปลุกลานรวมถึงเป็นภัยคุกคามกับอิสราเอลรวมถึงการส่งให้กลุ่มนักรบต่างๆนี่แหละครับถ้ามันผลิตไม่ได้ในช่วงสองปีต่อจากนี้ไปนี่แหละครับกลุ่มนักรบต่างๆเหล่านี้ก็จะลดบทบาทความสำคัญลงเพราะนั้นความสำคัญเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือการที่อิสราเอลนี่แหละครับจะโจมตีอิหร่านก่อนอาจจะไม่รอให้อิหร่านโจมตีเพราะว่ามันมีข่าวออกมาตั้งแต่ช่วงก่อนการเลือกตั้งแล้วนะครับว่าอิหร่านนั้นจะเปิดปฏิบัติการโจมตี ตอบโต้อิสราเอลจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก ซึ่งอิหร่านบอกว่าจะมีการใช้ขีปนาวุธอย่างน้อย สี่พัน ลูก รวมถึงจะมีการใช้กองกำลังจากในอิรักและในซีเรียนี่แหละครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของอิหร่านในการโจมตีอิสราเอล ซึ่งดูเหมือนว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับมันไม่เกิดขึ้น เพราะว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมา อเมริกานั้นก็กดดันอิหร่านอย่างหนัก โดยประจำการเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง เอช ถึง หก ลำที่ตะวันออกกลางที่ฐานทัพอากาศที่กาตาร์นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อิหร่านนั้นไม่สามารถขยับขยายเคลื่อนไหวในการโจมตีได้จากการที่ อเมริกานี่นะครับส่งทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางอากาศที่สามารถบรรทุกนิวเคลียร์ก็คือ บี ห้าสิบสอง เอช รวมถึงการส่งฝูงบิน เอฟ สิบห้า มาประจำการในภูมิภาคแถบนี้ นั่นก็แสดงให้เห็นนะครับว่าถ้าเผื่ออิหร่านขยับอเมริกานั้นก็จะพร้อมขยับเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่กองทัพอเมริกาส่งเครื่องบินทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิด และก็เครื่องบินโจมตี เอฟ สิบห้า มาในภูมิภาคนี้นะครับ ก็เพื่อต้อนรับการมาของทรัมป์นี่แหละครับ เพราะว่าดูเหมือนว่า ทุกฝ่ายมองเห็นคิดตรงกันว่าทรัมป์จะได้กลับมา เพราะฉะนั้นการที่ กลาโหมอเมริกาส่งทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง เอช และฝูงบินโจมตี เอฟ สิบห้า มานี่แหละครับ มันก็จะทำให้การโจมตีของอิสราเอลถ้าเผื่อเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ มันก็จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าทรัมป์นี่ก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่า เพราะว่าทรัมป์นั้นเคยพูดไว้แล้วว่าจะโจมตีโครงการนิวเคลียร์ และดูเหมือนว่าอิสราเอลตอนนี้เตรียมที่จะโจมตีโครงการนิวเคลียร์แล้วนะครับ เพราะว่าอิสราเอลตอนนี้มีการเตรียมในเรื่องของเครื่องบิน เพราะว่ามันมีรายงานนะครับว่าเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ เอฟ สิบหก ไอ ซุนฟาเนี่ยครับจากฝูงบิน สองศูนย์หนึ่ง เดอะวัน ของกองทัพอิสราเอลจำนวนหลายลำตอนนี้ติดอาวุธปล่อยนำวิถีสู่พื้นสู่อากาศแรมเพจประจำการอยู่ที่ฐานทัพ รามอนเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าตอนนี้นี่นะครับ อิสราเอลนั้นมีการเตรียมตัวพร้อมที่จะปฏิบัติการทันทีถ้ามีคำสั่งจากเนทันยาฮูช่วงนี้ดูเหมือนเป็นช่วงสูญญากาศนี่แหละครับเป็นช่วงที่อิสราเอลนั้นสามารถปฏิบัติการได้โดยไม่ต้องรอคำขอร้องจากไบเดนอีกต่อไปเพราะว่าไบเดนกำลังจะหมดหน้าที่ไปในภายในเดือนมกราคมต่อจากนี้การมาของทรัมป์ที่ส่งสัญญาณชัดเจนให้อิสราเอลนั้นจบปัญหาในภูมิภาคนี้โดยไวโดยทรัมป์นั้นต้องการให้ปัญหาในภูมิภาคนี้นะครับจบไวที่สุดเพื่อจะไปมุ่งมั่นหรือโฟกัสไปที่ภูมิภาคของจีนโดยเฉพาะประเทศจีนนี่แหละครับมันจะกลายเป็นเป้าหมายที่ทรัมป์นั้นหมายมั่นปั้นมือที่จะจำกัดความสามารถของจีนที่จะขึ้นมาเทียบเท่าหรือว่าเป็นคู่แข่งของอเมริกาเพราะว่าตอนนี้ไม่มีประเทศใดแล้วที่จะกลายเป็นคู่แข่งของอเมริกานอกจากประเทศจีนประเทศเดียวไม่ต้องนับถึงรัสเซียนะครับเพราะว่าตอนนี้รัสเซียนั้นคู่แข่งจริงๆของรัสเซียนั้นมันก็คืออังกฤษเทียบขนาดของเศรษฐกิจเทียบขนาดของ จี ดี พี แล้วมันก็พอๆกันเพราะฉะนั้นรัสเซียจะไม่เป็นคู่แข่งของ อเมริกาอย่างแน่นอนคู่แข่งของ อเมริกาที่ทรัมป์นั้นหมายมั่นปั้นมือและก็หมายหัวไว้เป็นครั้งที่สองในการมาเป็นประธานาธิบดีครั้งนี้นั่นก็คือจีน เพราะฉะนั้นการจบสงครามให้ไวที่สุดทั้งสงครามรัสเซียยูเครนรวมถึงสงครามอิสราเอลอิหร่านนี่แหละครับเพราะฉะนั้นการจบสงครามให้ไวที่สุดของสงครามในแถบตะวันออกกลางก็คือการที่อิสราเอลนั้นโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเพื่อให้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนี่แหละครับไม่เป็นปัญหาไม่มีบทบาทที่จะก้าวร้าวในภูมิภาคนี้ต่อไปเหมือนที่เกาหลีเหนือเป็นอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นการมาของทรัมป์เนี่ยครับมันก็จะสมประโยชน์เหมาะกับเหตุการณ์ที่เนทันยาฮูเตรียมตัวไว้อยู่ในปัจจุบันนั่นก็คือการที่อิสราเอลนั้นจะเปิดปฏิบัติการโจมตีอิหร่านก่อนแน่นอนไม่รอให้อิหร่านโจมตีกลับมาซึ่งดูเหมือนว่าเหตุการณ์มันก็คงเกิดขึ้นในไวๆนี้เพราะว่าทรัมป์บอกว่าต้องการให้สงครามในแถบนี้จบโดยไวที่สุด รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ